สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลาก่อนเจ้านายที่แสนดี กั้นน้ำตาไม่ไหวเจเกนคล็อปกล่าวอำลาแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ เจเกนคล็อปลาเดอะคอป เจเกนคล็อปนะฮะอดีตกุนซือทีมลิเวอร์พูลได้เดินทางกลับมาที่อังกฤษเพื่อบอกลาแฟนบอลหงแดงอย่างเป็นทางการแล้วในงานที่จัดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม โดยยอดโค้ชชาวเยอรมันยอมรับว่าตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกคุมทีมหงแดงก่อนหลั่งน้ำตาออกมาหลังสาวกเดอะคอปร้องเพลงกันดังลั่นหอเจเกนคล็อปอำลาการคุมทีมหงแดงไปแล้วหลังจบซีซั่น 2023-2024 โดยเขาทำงานให้กับทีมดังแห่งเมอร์ซีไซด์นานถึง 9 ปีและตัดสินใจขอเบรกไปพักผ่อน 1 ซีซั่นเพื่อชาร์จพลังกลับมาใหม่อีกครั้ง หลังผลัดไปพักผ่อนที่มายอร์การ่วมกับศรีภรรยาเจเกนคล็อปก็เดินทางกลับมาที่เมืองผู้ดีอีกหนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อเข้าร่วมงานอำลาแฟนบอลหงแดงอย่างเป็นทางการที่ M&S Bank Arena ในเมืองลิเวอร์พูลเมื่อวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม ภายใต้ชื่องาน An Evening with Jürgen Klopp ซึ่งเก็บเงินผู้เข้าร่วมงานคนละ 37 ปอนด์หรือราว 1,702 บาท โดยมีจอห์นบิชอปศิลปินตลกชื่อดังซึ่งเป็นแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรและมีการแสดงดนตรีจาก The Lightning Seed The Chuton และ Alfibo หลังบอกลาตำแหน่งกุนซือลิเวอร์พูลเจเกนคล็อปเปิดเผยกับแฟนบอลว่าเขาได้พูดคุยกับอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรแล้วผมคุยกับทุกคนในสตาฟทีมชุดใหม่แล้วเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดียอดกุนซือในวัย 56 ปีเอ่ยถึงผู้สืบทอดงานของเขาชาวฮอลแลนด์ในวัย 45 ปีที่จะย้ายมาจากทีมเฟเยนูร์ดขณะเดียวกันนะฮะเจเกนคล็อปกล่าวกับแฟนบอลด้วยว่าการตัดสินใจคุมทีมเรดเมเจียนเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของเขารองจากการแต่งงานกับอูล่าภรรยาของเขานอกจากการแต่งงานกับอูล่าแล้วการย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเจเกนคล็อปกล่าว อย่างไรก็ดีนะกุนซือชาวดัตช์เคยผ่านการแต่งงานกับซาบินส์มาแล้วแต่ชีวิตคู่จบลงกันในปี 2001 ก่อนที่เขาจะวิวาห์กับอูล่าโดยทั้งสองคนพบรักกันเมื่อปี 2005 ในงานเทศกาล Oktoberfest ที่เมืองมิวนิกซึ่งเธอเป็นสาวเสิร์ฟและทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตร่วมกันในทันทีหลังได้พบกันแค่ 3 วันเท่านั้น ขณะเดียวกันครับในระหว่างที่แฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลงให้กับเขาอดีตกุนซือถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาแต่ท้ายที่สุดเขาก็ยกมือสัมผัสหน้าอกตอบกลับตามสไตล์รวมทั้งทำท่าชกลมอันเป็นเอกลักษณ์เรียกเสียงเฮจากสาวกเดอะคอปของทีมได้อย่างกึกก้องนะฮะโอ้โห ส่วนทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดนะฮะโอ้โหเพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสั่นสะเทือนหัวใจเหลือเกินยังไงก็แล้วแต่นะครับคำอธิษฐานบนโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้บอสสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้บอสโชคดีนะฮะเจ้านายผู้เป็นที่รักและที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ที่แอนฟิลด์นะครับเจอร์เก้นคล็อปบอสของเราคือตำนานส่วนแฟนๆสาวกหงแดงลิเวอร์พูลนะครับจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลได้โอกาสแล้วนะครับที่จะได้อำลาเจอร์เก้นคล็อปของเราครั้งสุดท้ายนะฮะบอสมาบอกลาแล้วนะฮะก็ใต้คอมเมนต์นี้จัดไปเลยนะฮะอยากมีอะไรจะพูดคุยหรืออยากจะระบายออกมาก็พิมพ์กันมาได้เลยนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปโค้ชเก่าลิเวอร์พูลปล่อยมุกรัวๆแซวทีมคู่แข่งอย่างแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีในงานเลี้ยงอำลาตัวเองที่จัดขึ้น M&S Bank Arena ในลิเวอร์พูลซึ่งมีแฟนบอลเข้าร่วมงานแน่นขนาดถึง 10,000 คน เจอร์เก้นคล็อปในวัย 56 ปี บอกว่าเขาโดนสั่งห้ามพูดถึงหลายเรื่องเช่น TNT กรรมการแมนซิตี้เรื่องเงินเงินทองทองและ VR แต่สุดท้ายก็อดแซวแมนซิตี้ไม่ได้ที่อาจจะโดนริบแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยถ้าผิดจริงเรื่องการเงินเจอร์เก้นคล็อปบอกติดตลกด้วยว่าถ้ามีขบวนฉลองแชมป์เมื่อไหร่ชวนผมด้วยนะนานแค่ไหนผมก็จะไปนอกจากนี้แล้วเขาก็ยังพูดถึงกลุ่มทุน Fenway Sports Group เจ้าของทีมลิเวอร์พูลที่แฟนๆมักจะบ่นว่าไม่ค่อยทุ่มเงินให้กับเจอร์เก้นคล็อปเลยโดยเปรียบเทียบกับเจ้าของทีมคนอื่นๆโดยเฉพาะทีมในกรุงลอนดอนก็หมายถึงเชลซี ว่าพวกเขาเจ้าของลิเวอร์พูลก็ทำในสิ่งที่เจ้าของทีมเขาทำกันนั่นแหละ อยากได้เงินไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้เงินทุกวันนะเขาลงทุนไปก็เหมือนคนทั่วไปนั่นแหละเราควรดีใจที่มีพวกเขานะไม่ใช่พวกเขาที่ซื้อทีมในลอนดอนเจอร์เก้นคล็อปยังพูดถึงสไตล์การบริหารทีมของเขาโดยยกตัวอย่างจาดอน ซันโชที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อเมื่อแพงและปล่อยตัวยืมตัวให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปโดยเจคอบบอกว่าถ้าทั้งโลกไม่เชื่อใจนักเตะผู้จัดการทีมก็ต้องเป็นคนสนับสนุนเขาผมไม่เห็นด้วยกับการบอกว่านักเตะไร้ค่าแบบที่ทีมอื่นชอบทำซื้อมา 80 ล้านปอนด์แล้วปล่อยยืมตัวเนี่ยนะส่วนเรื่องที่ได้คุยกับอาร์เนอร์สล็อตโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลเจงคล็อปตอบคำว่าห่วยแต่ก็เสริมว่าสล็อตเป็นโค้ชที่ดีและมีทีมงานที่พร้อมอยู่แล้วเขาสล็อตมีเบอร์ผมนะโทรมาได้เลยแต่ไม่น่าจะจำเป็นหรอกท้ายงานเจอร์เก้นคล็อปถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะครับเมื่อแฟนๆในสนามร่วมกันร้องเพลง I'm so glad that Jurgen is a Red ซึ่งดัดแปลงมาจากเพลง I Feel Fine ของ The Beatles เพื่อบอกลาเขา โดยเงินทั้งหมดที่ได้จากงานนี้นะฮะจะถูกนำไปบริจาคให้กับทางด้าน LFC Foundation มูลนิธิของสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อนำไปใช้ในโครงการต่างๆของมูลนิธิและชุมชนต่อไปนะฮะ เสือดังยืนยันว่าลิเวอร์พูลเอาแน่ดานิเอลโอโมและพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโรตามที่อาบาไลซิกนั้นต้องการ สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับกำลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนักว่ากำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการไล่ล่าตัวดานิโอโมสตาร์กองกลางจากอาบาไลซิกเข้าสู่ทีมไม่ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยเชื่อว่าดานิโอโมนั่นจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังได้รับข่าวดีนั่นก็เพราะว่าดานิโอโมนั้นกำลังอยู่ในช่วงสัญญาปล่อยตัวพิเศษและเงื่อนไขดังกล่าวนี้ก็กำลังจะหมดลงหลังวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะฮะ โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากบุนโดเดปอร์ติโวสื่อชื่อดังในประเทศสเปนก็ได้ออกมาตีข่าวใหญ่ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยกล่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้เข้าร่วมวงในการไล่ล่าตัวดานิโอโมแข่งกับไบเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเซ็นสัญญากับดานิโอโมกองกลางตัวสร้างสรรค์เกมของอาบาเลซิกและมีคำยืนยันว่านักเตะรายนี้นั้นน่าจะย้ายออกจากอาบาเลซิกค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วและลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังจับตาสถานการณ์การย้ายทีมของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ โดยล่าสุดนะครับสื่อจากทางด้านสเปนรายนี้ก็ยังรายงานต่อไปว่าดานิโอโมนั้นมีค่าสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรหรือ 51 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามเงื่อนไขฉีกสัญญาของดานิโอโมนั้นก็มีอายุการใช้งานอยู่แค่ภายในวันที่ 15 กรกฎาคมปีนี้เท่านั้นและเมื่อกินเวลานี้ไปแล้วก็ค่าฉีกสัญญาของดานิโอโมนั้นจะเป็นอีกราคาหนึ่งฉะนั้นก็คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมจู่ๆลิเวอร์พูลถึงเข้ามามีบทบาทและจริงจังเกี่ยวกับเดียวนี้ในการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้โดยเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นนะฮะไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับค่าสัญญาจำนวน 60 ล้านยูโรของดานิโอโมและคาดกันว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเร็วนี้ไปให้กับทางอาบาเลซิกพิจารณาในทันทีเมื่อตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนเปิดทำการ โดยดานิโอโมนั้นนะฮะถูกยกย่องมาเป็นกองกลางตัวสร้างสรรค์เกมที่ดีที่สุดคนหนึ่งของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันและเมื่อในความเป็นจริงแล้วอาบาเลซิกนั้นก็มีความคิดที่จะขายผู้เล่นรายนี้ออกไปจากทีมแต่อย่างใดแต่พวกเขาเข้าใจดีว่าคงไม่สามารถรั้งตัวนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปได้ ถ้าหากเป้าหมายของเขานั้นคือการก้าวขึ้นไปอีกขั้นในอาชีพการทำงานกับสโมสรที่ใหญ่กว่าโดยการนี้นะดานิโอโมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงไปถึง 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ให้กับอาบาเลซิกในฤดูกาลนี้แถมณตอนนี้ตัวของเขาก็ยังขึ้นไปติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่เพื่อไปเล่นในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ช่วงกลางปีนี้อีกด้วย ดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปแล้วล่ะฮะว่าลิเวอร์พูลจะสามารถฝ่าด่านทั้งไบเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อไปคว้าตัวดานิโอโมเข้าสู่ทีมตามที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่ในเวลานี้ได้หรือไม่ ด่วนตัดสินใจแล้วไรอัน สกาเฟนแบร์กยืนยันว่าต้องการอยู่ที่ลิเวอร์พูลไปอีกหลายปีและต้องการเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญภายในทีมของอาร์เนอร์ สล็อต ไรอัน กราเฟนแบร์กนะฮะกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดโดยแสดงความหวังว่าตัวของเขานั้นจะได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่พร้อมเผยนะฮะถึงความต้องการส่วนตัวล่าสุดว่าตัวของเขานั้นต้องการที่จะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลและต้องการอยู่ค้าแข้งในทีมแอนฟิลด์ต่อไปอีกนานหลายปีหรือจนกว่าจะหมดสัญญา โดยกองกลาง box to box รายนี้นะฮะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทางด้านของเดอะเทเลกราฟหนังสือพิมพ์ชื่อดังของฮอลแลนด์โดยกล่าวว่าผมมีความสุขมากๆกับฤดูกาลแรกในถิ่นแอนฟิลด์แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีมากสำหรับตัวผมและลิเวอร์พูลแต่มันก็ไม่ได้แย่ผมลงเล่นไปถึง38เกมในฤดูกาลนี้และช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์คาราบาวคัพรวมถึงการพาทีมจบอันดับที่3ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปป์และได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั่นเป็นเป้าหมายหลักของพวกเราตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลและเราสามารถทำมันได้เป็นผลสำเร็จดังนั้นผมจึงภาคภูมิใจกับฤดูกาลแรกของผมที่ลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าผมกำลังเล่นได้ดีแต่มันก็มีแมตช์ที่ตัวผมได้รับเวลาในการลงสนามที่น้อยไปหน่อยผมต้องการลงเล่นให้มากกว่านี้และลงเล่นได้ในทุกตำแหน่งในตำแหน่งกองกลางการที่ผมเป็นนักเตะอายุน้อยและมีความสดนั่นคือข้อได้เปรียบของผมและผมก็พร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลยุคใหม่ตอนนี้ความท้าทายของผมก็คือการประสบความสำเร็จกับทีมชาติฮอลแลนด์ในศึกฟุตบอลยูโร 2024 และอีกสิ่งที่ต้องทำก็คือการสร้างความประทับใจให้กับผู้จัดการทีมคนใหม่ และเมื่อถามว่าผมจะมีโอกาสย้ายทีมหรือไม่ซึ่งผมก็สามารถยืนยันได้เลยว่าการย้ายทีมนั้นไม่เคยอยู่ในความคิดของผมเลยที่ผ่านมานั้นผมได้บอกกับเอเย่นต์ของผมไปแล้วว่าให้ปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดทิ้งไปเพราะตัวผมกำลังมุ่งมั่นกับการเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลยุคใหม่และผมก็ต้องการอยู่ที่ลิเวอร์พูลไปอีกหลายปีนั่นคือคำมั่นสัญญาของผมผมยอมรับว่าที่ผ่านมานั้นไม่เคยรู้จักและไม่เคยพูดคุยกับอาร์เนอร์ สล็อตมาก่อนเลยแม้แต่สมัยที่ผมยังค้าแข้งอยู่ที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่ผมได้ยินมาว่าเขาเป็นโค้ชที่เน้นเล่นเกมรุกและมันก็เหมาะกับสไตล์การเล่นของผมเป็นอย่างมากและผมก็อยากจะเป็นผู้เล่นตัวจริงในทีมของเขาสรุปก็คือไรอัน สกราเฟนแบร์กนะครับกำลังมีความสุขดีที่ลิเวอร์พูลและไม่สนข่าวลือต่างๆเรื่องการย้ายทีมและต้องการพิสูจน์ตัวเองในการเป็นผู้เล่นตัวหลักภายในทีมของอาร์เนอร์ สล็อตในฤดูกาลหน้านะฮะ ลิเวอร์พูลยืนยันพร้อมขายเชฟฟันเดนเบิร์กออกจากทีมในราคา 20 ล้านปอนด์โดยมีเบรนท์ฟอร์ดกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากในดีลนี้ สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับดูเหมือนว่าณตอนนี้จะตัดสินใจได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวเชฟฟันเดนเบิร์กกองหลังดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์ให้ได้ย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดเสมอนี้หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลได้ปล่อยตัวเชฟฟันเดนเบิร์กให้กับทางด้านของไมล์05ยืมตัวไปใช้งานและตัวของกองหลังรายนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีเป็นที่น่าพอใจถึงขนาดถูกยกย่องว่าเป็นกองหลังดาวรุ่งที่ดีที่สุดของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะและณตอนนี้ตัวของเชฟฟันเดนเบิร์กนั้นก็หมดสัญญายืมตัวและจะย้ายกลับคืนสู่ต้นสังกัดลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย โดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นนะฮะทางด้านของเจมส์เพียร์สสายข่าวชื่อดังจาก The Atlantic ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลข่าวที่จะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนต้องรู้สึกผิดหวังเมื่อมีรายงานออกมานะฮะว่าการแจ้งเกิดของทั้งคอนเนอร์ บลัสลีย์และจาเรลคอนซาในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานั้นก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจแล้วนะฮะว่าจะผลักดันให้ผู้เล่นทั้งสองคนนี้อยู่ในทีมชุดใหญ่อย่างถาวรในฤดูกาลหน้าดังนั้นจึงทำให้ดาวรุ่งรายอื่นๆที่ถูกปล่อยยืมตัวไปนั้นอาจจะไม่ได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าฉะนั้นก็ถือเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีแผนปล่อยตัวผู้เล่นบางรายที่ไม่ได้ใช้งานให้ย้ายออกจากทีมไป ถ้าหากมีข้อเสนอที่ดียื่นเข้ามานะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับเชฟฟันเดนเบิร์กเมื่อตัวของนักเตะรายนี้นั้นอาจจะไม่ได้โอกาสพิสูจน์ฝีเท้าของตัวเองกับลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้านั่นก็ว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นได้ตั้งราคาขายเชฟฟันเดนเบิร์กเป็นที่ลงแล้วนะฮะที่ราคา 20 ล้านปอนด์และณตอนนี้ก็ได้มีสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างเบรนท์ฟอร์ดกำลังแสดงความสนใจอย่างจริงจังและชัดเจนในเดี๋ยวนี้โดยคาดกันว่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาที่ลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้แต่อย่างไรก็ตามนะฮะทางด้านของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันและสโมสรบัวบวกนั้นก็แสดงความสนใจในตัวของเชฟฟันเดนเบิร์กอยู่ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นจึงเชื่อได้ว่ากองหลังชาวฮอลแลนด์รายนี้ไม่น่าจะได้อยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วในฤดูกาลหน้าหากดูตามสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับซึ่งแน่นอนว่าการขายเชฟฟันเดนเบิร์กออกจากทีมไปในราคา 20 ล้านปอนด์นั้นกำลังจะทำให้ลิเวอร์พูลได้กำไรอย่างมหาศาลสำหรับเดี๋ยวนี้หลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมเมื่อหลายปีก่อนในราคาเพียงแค่ 4 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่หากลิเวอร์พูลสามารถทำการตลาดและได้กำไรเข้าสู่สโมสรจำนวนมหาศาลแล้วเพื่อนๆล่ะครับเห็นด้วยหรือไม่ที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวเชฟฟันเดนเบิร์กออกจากทีมไปโดยที่ไม่ได้ให้โอกาสนักเตะรายนี้ได้พิสูจน์ตัวเองเลย ดานิเอล เครกนักแสดงเจมส์บอนด์ 007 ส่งข้อความสุดซึ้งถึงเจอร์เก้นคล็อปป์ตำนานแห่งสโมสรลิเวอร์พูลที่จะกำลังอำลาในค่ำคืนนี้ ดานิเอล เครกนะฮะซึ่งเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตัวยงได้ส่งข้อความขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปป์สำหรับผลงานที่แอนฟิลด์นับตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมาดานิเอล เครกได้ส่งข้อความพิเศษถึงเจอร์เก้นคล็อปป์ว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ผมได้พบคุณผมพูดจากใจจริงๆเลยนะครับว่าผมจะตามคุณไปทุกที่ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อสโมสรลิเวอร์พูลมันจะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากความสามารถของคุณในการมองข้ามเรื่องไร้สาระและมุ่งไปที่สิ่งสำคัญได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมและผู้คนนับล้านคนทั่วโลกผมขอให้คุณและครอบครัวของคุณพบเจอแต่ความสุขไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนหรือทำอะไรก็ตาม นอกจากนี้แล้วยังมีข้อความจากคนดังๆคนอื่นๆเช่นวิลส์อาร์เนตเทเวอร์โนอาและแพดดี้เพมเบิลที่ส่งมาหาเจอร์เก้นคล็อปป์อีกด้วยในงานนี้เจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวว่าการเข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของผม จากข่าวนี้เห็นได้ชัดเจนว่าทั้งเจอร์เก้นคล็อปป์และเมืองลิเวอร์พูลต่างมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งแม้ว่าอาร์เนอ สล็อตจะเข้ามาทำงานแทนที่เขาต่อโดยมีทีมที่ดีอยู่แล้วแต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะแทนที่เจอร์เก้นคล็อปป์ได้ เราปิดท้ายกันที่ใจเย็นๆโยมเวอร์จิล ฟานไดค์ตอบชัดเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลตอบชัดเวอร์จิล ฟานไดค์นะฮะแนวรับจอมแกร่งของลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงโดยระบุตอนนี้ สโมสรกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องของกุนซือและทีมงานสตาฟโค้ชส่วนเรื่องของตนเอาไว้คุยกันที่หลังก็ได้ เวอร์จิล ฟานไดค์นะฮะกัปตันทีมของลิเวอร์พูลเปิดใจพร้อมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าแต่เรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ยังคงไม่มีการเจรจากันในช่วงเวลานี้ สำหรับสัญญาฉบับปัจจุบันของปะการังทีมชาติฮอลแลนด์ในถิ่นแอนฟิลด์จะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนปี 2005 โดยเรื่องนี้ฟานไดค์ยอมรับว่ายังไม่มีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารของสโมสรแต่ทุกอย่างจะชัดเจนแน่นอนในเร็วๆนี้ ฟานไดค์กล่าวว่าสำหรับสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีการเจรจากันเลยนั่นไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์เพราะสโมสรกำลังยุ่งวุ่นวายกับเรื่องเทรนเนอร์ใหม่ทีมสตาฟโค้ชและทุกๆเรื่องหลังจากนั้นค่อยเริ่มพูดคุยกับบรรดานักเตะเรื่องสัญญาฉบับใหม่ นอกจากนี้ฟานไดค์ยังยืนยันชัดเจนว่าตนพร้อมที่จะเปิดการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์คุณสามารถพูดคุยเรื่องนี้ได้ตลอดเวลาแล้วเราจะได้เห็นกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ กับบทสรุปก็อยู่กับลิเวอร์พูลต่อนั่นแหละฮะถ้าพูดแบบนี้นะฮะพี่ยักษ์ของเรานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ ก็จากลากันอย่างถาวรแล้วนะครับสำหรับเจอร์เก้นคล็อปป์กับลิเวอร์พูลคิดและก็ใจหายนะฮะท่านผู้ชมอยู่ด้วยกันมาคว้าแชมป์ด้วยกันมาความสุขมีล้นปรี่ความเศร้าก็มีเข้ามานะครับส่วนแอดมินเองนะฮะก็อยู่ในช่วงสำเร็จของการ คว้าแชมป์ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปทำให้ช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็แฟนๆได้ติดตามกันนะครับก็ขึ้นหลัก 600,000 subscribe เพราะเจอร์เก้นคล็อปเลยนะฮะจากเด็กบ้านนอกตาดำๆคนหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่า จะโด่งดังได้ยังไงขอขอบคุณบอสจริงๆนะฮะโอ้โหเจ้านายของผมทำให้ผมโด่งดังและมีชื่อเสียง ทำให้คนรู้จักส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผมรอคอยมานะครับผมเกิดมาอายุ 43 ปีนะครับโอ้โหโดนล้อมาตลอด ในที่สุดผมก็ได้ลิ้มรสความสุขกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปจริงๆและช่องนี้นะฮะช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลก็ขอขอบคุณบอสนะครับที่ทำให้ช่องนี้ดังนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ